ท่านเปาแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีงวดนี้เพิ่นเข้มงวดคักเพิ่นต้องเลือกคนดีเข้าสภา
แม่นบ่เนาะคนดีอยู่ไสเนาะบัดนี้แต่อยู่วัดก็ยังบ่แน่ใจว่าดีหลวงพ่อแล้วก็เลยต้มมาม่ายังบ่แลงคือกัน
แต่ว่าข่าวล่าสุดได้ข่าวว่าแป้งกับป้อมนี่ทะเลาะกันเด้อครับท่านเปา แป้งออกมาประกาศอิสรภาพแล้วครับท่านเปาสิเป็นจั่งใดต่อ
ถ้าอยากรู้เรื่องก็สั่งให้จันเจ้าไปสืบสวนมาตั้งหน่วยขึ้นมาชื่อหน่วยว่าแมงบ้งกะเล่น
แม่นครับท่านเปาเราต้องตั้งหน่วยสอบสวนเพื่อรู้ความจริง แต่ว่าหน่วยเอ่อแมงบงกะเล่นท่านเปานี่มันสิสืบสวนได้เรื่องอยู่บ่ครับท่านเปา สู้ เอฟ บี ไอ เค จี บี คือเจ้าได้อยู่บ่
โอ้ยจันเจ้าหัวหน้าหน่วยท่านกงสุลภาษาหยัง เอฟ บี ไอ เค จี บี จันเจ้าได้ผ่าน เค เอฟ ซี ซื้อมาฝากข่อยข่อยก็อยากรู้คือกันว่าระดับพลเอกเก่ากับอดีตนายกผู้ใดมันสิเต็มแก้วกว่ากันไว้ท่านเป้าเว้าถึง เค เอฟ ซี นี่ขน้อยขึ้นอยากอย่างหนึ่งว่ะขนมโคกคือเจ้าแซ่บคัก เค เอฟ ซี อยู่สายมาขายขนมโคกอยู่นี่ข่อยเข้าไปเมื่อวานบ่ได้ขายขนมโคกจักเถื่อเดี๋ยวนี้โอ้ยท่านเป้าก็มาสังเกตนะครับท่านเป้ามันก็บ้างเหลืองเออเฮออยู่หน้าร้านนะครับเป็นถ้วยเป็นถ้วยอยู่นั่นน่ะเออบ่แม่นว่าเขาว่าทาดไข่ไปจังซั่นชัดเลยเลยค่อยว่าเจ้าจำผิดอีกคนหนึ่งใส่บ่ค่อยได้เรื่องก็จันเจ้านี่แหละ
เอ่อเป็นหยังครับท่านเปา รอบก่อนนี่สั่งไปซื้อปุ๋ย ปุ๋ยเร่งฮากก็ใช้ดีอยู่บ่แม่นบ่ครับท่านเปา รอบนี้ท่านเปาใช้ไปซื้ออิหยังอีก
โอ้ยก็สั่งไปซื้อไก่ เค เอฟ ซี ละท่านกงสุลมันจะมันฟังจังไดไก่ เค เอฟ ซี บอกว่าร้านสีแดงๆมันไปซื้อไก่วิเชียรบุรี
แสดงว่าท่านเปาบอกบ่ชัดเจนจันเจ้าเลยสับสนเพราะว่าไก่วิเชียรบุรีนี่ป้ายเหลืองตัวหนังสือแดงเบิ่งเกิ้งครับท่านเปา ถ้ามันเป็นจั่งซี้แล้วภารกิจที่เราสิให้ไปสืบสวน เกี่ยวกับลุงป้อมกับลุงแป้งนี่
บ่ต้องห่วงดอกท่านกงสุลถึงบางเรื่องจันเจ้าอาจสิซื้อบื้อไปบ้างแต่ว่าเรื่องสอบสวนนี่เก่งขนาดเฮาต้องยอมรับฝีมือเราเอาท่านเป้าครับท่านเป้าก็ตั้งชื่อหน่วยว่าแมงบงกะเล่นท่านเป้าคือบ่ซื้อตั้งชื่อหน่วยแมวโพงเอาสิบ่ตั้งหน่วยแมวโพงนี่เขาว่าข่อยแพ้ขนแมวแมวพวกนี้อันนี้เอาขนาดท่านเป้าคือบ่ตั้งชื่อหน่วยเป็นตัวเลขครับเช่นศูนย์ศูนย์เจ็ดพยัคฆ์ร้ายตั้งชื่อหน่วยเป็นตัวเลขไทบ้านก็พากันซื้อเลขน้ำข่อยอีกพากันถือกินเบิดบ้านเบิดเมืองอีกเฮ้ยมันบ่มีหรอกท่านเปาว่าจะมาตีเลขกับท่านเปาจักเทื่อเดียวนี่โอ้ยแต่ข่อยไอซื้อก็ไปตีเป็นศูนย์มันว่าข่อยสิตายตายไปว่าศูนย์มันว่า